ทำอย่างไรเมื่อรู้สึกว่าความรักลดลง เคยไหมคะ รู้สึกว่าทำไมนะความรักที่เรามีค่อยๆจืดจางลงไป ทั้งๆที่เราก็ยังรักกันอยู่ แต่ทำไมความรักดูลดลง จริงๆแล้วนะคะ บางทีความรักที่มีอยู่อาจจะไม่ได้ลดลง แต่มันเกิดจากภาษารักที่คุณกับคนรักใช้คนละภาษากัน ทำให้การสื่อสารไม่ตรงกันก็ได้ค่ะ เช่นบางคนนะคะ รู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายรักจากการบอกรัก แต่บางคนจะรู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายรักจากการกอด หรือบางคนต้องการการใช้เวลาอยู่ด้วยกัน หากอีกฝ่ายหนึ่งแสดงออกด้วยภาษารักที่ไม่ตรงกัน ก็จะทำให้รู้สึกว่าทำไมนะ ความรักที่มีดูลดลงไป ซึ่งภาษารักนะคะจะมี ห้า แบบด้วยกันค่ะ โดย ดอกเตอร์แกรี่ แชปแมนนะคะ เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ได้บอกเอาไว้ว่าให้เราลองสังเกตดูนะคะว่าคนรักของคุณค่ะ เขาต้องการภาษารักแบบไหนค่ะ ภาษารักข้อที่หนึ่งค่ะ คำพูดให้กำลังใจ ข้อนี้นะคะ รวมถึงการบอกรัก บอกคิดถึง บอกว่าห่วงใยนะคะ ให้กำลังใจ แล้วก็ให้คำชมเชย ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณให้ข้อนี้อย่างเต็มที่นะคะ เขาจะกลายเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน อย่างที่คุณพูด ยกตัวอย่างเช่น หากคุณคอยชมเขาว่าอ่าที่รักสวยจัง ที่รักหล่อจัง เขาก็จะรู้สึกมั่นใจในตัวเอง หรือถ้าเกิดคุณคอยชมว่าที่รักเก่งมากเลย คุณแก้ปัญหานี้ได้แน่นอนนะคะ เขาก็จะสามารถจัดการกับปัญหาต่างๆที่เข้ามาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะ หากเขามีภาษารักข้อนี้ แต่คุณมีความเชื่อว่าติเพื่อก่อเนาะ เวลาที่เขาเอาอะไรมาปรึกษาคุณ แทนที่คุณจะให้คำชมเชย คุณกลับคอยตำหนิเขาหรือหาข้อบกพร่องของเขานะคะ เมื่อนานวันเข้าเขาจะรู้สึกได้ว่าคำพูดของคุณทำร้ายจิตใจเขานะคะ แล้วก็คุณไม่รักเขา เพราะว่าภาษารักของเขาคือการได้รับการชมเชย แต่สิ่งที่ได้รับจากคุณคือคำตำหนิ พอนานวันเข้าความสัมพันธ์จะค่อยๆแย่ลง ซึ่งตรงเนี้ยมีเคสตอนที่อ้ำไปเรียนน่ะนะคะ ก็มีเพื่อนปรึกษาเกือบจะหย่ากันแล้วนะคะ โดยตอนแรกภรรยาไม่รู้เลยว่าเพราะอะไรทำไมสามีถึงขอหย่า แต่มันกลายเป็นว่าพอไล่ไปไล่มาเกิดมาจากที่เวลาสามีเขามาขอคำปรึกษาอะไรก็ตามหรือเล่าเรื่องอะไรให้ภรรยาฟัง ภรรยาจะคอยตำหนิตลอดไม่เคยชมเลยนะคะ จนสามีเขารู้สึกว่าอยู่กับภรรยาแล้วไม่มีความสุข เนื่องจากว่าเขามีภาษารักในข้อที่หนึ่งแล้วภรรยาไม่รู้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เป็นข้อที่สำคัญมากๆเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ คำพูดดีๆจะมาจากการตีความนะคะ น้ำอยากลองถามเพื่อนๆว่าเมื่อให้คำจำกัดความคนรักของคุณ คุณคิดว่าคนรักของคุณเป็นแบบไหนคะ ถ้าเกิดว่าคุณตีความคนรักของคุณในแง่ไม่ดี มันเป็นไปได้ยากมากที่คุณจะพูดสิ่งดีๆออกมา ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเวลาที่แฟนกลับมาจากทำงานแล้วเขาเล่นเกม แล้วคุณตีความว่าวันๆเอาแต่เล่นเกม ไม่ช่วยกันทำความสะอาดบ้านดูแลบ้านเลย สิ่งที่จะติดตามมา มันก็คือจะเป็นคำตำหนิถูกไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณตีความว่าการที่แฟนกลับบ้านมาจากการทำงานและเล่นเกม นั่นเป็นเพราะว่าแฟนเขาคงเหนื่อยเนาะ ไปทำงานมาอาจจะเจอเรื่องเครียดมาแหละ ให้แฟนได้พักได้เล่นเกมเพื่อผ่อนคลาย แล้วคุณก็เอาน้ำไปให้ คือพอคุณรู้สึกว่าแฟนคงเหนื่อยเนาะ มันจะทำให้คุณรู้สึกเห็นใจ แล้วคุณก็จะอยากเอาน้ำไปให้ไปยิ้มหวานให้ หรือบางทีก็อาจจะไปลองเล่นกับแฟนนะคะ อันนี้คือสำคัญมากเนาะ ซึ่งตอนที่แอมเรียนโค้ชจะบอกเลยว่า อย่าคิดลบกับแฟน เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราคิดลบกับแฟนนะคะ เขาจะรู้สึกได้ เพราะว่า เราจะมีพลังงานอะไรบางอย่างส่งออกไปหาเขา ซึ่งก็จะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกไม่ดี แล้วมันก็มีผลต่อความสัมพันธ์ในระยะยาวนะคะ ภาษารักข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือการให้การช่วยเหลือนะคะ เช่น เวลามีปัญหาอีกฝ่ายหนึ่งคอยแก้ปัญหาให้ หรือช่วยเหลือโดยการล้างจาน ทำความสะอาดบ้าน ทำกับข้าวให้ อย่างเงี้ยก็คือเป็นภาษารักแบบหนึ่งนะคะ ภาษารักข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือการสัมผัสทางกายค่ะ เช่นการกอดนะคะ การอยู่นั่งใกล้ๆกัน ตัวติดกัน สกินชิปกัน นะคะ หรือว่ากิจกรรมเสน่หานะคะ ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ มักจะมีปัญหากับครอบครัวที่มีลูกแล้วนะคะ โดยมากคุณผู้หญิงมักจะรู้สึกว่ากิจกรรมเสน่หาตรงเนี้ยอยากจะแผ่วลงหรือว่าลดลงเนื่องจากอาจจะเหนื่อยหรือว่าความสนใจไปอยู่ที่ลูกแทนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เนาะแอมก็เป็นคนที่ไม่อิน คือคิดว่ากิจกรรมเนี้ยเป็นกิจกรรมเอาไว้สืบพันธุ์ให้เรามีลูกแค่นั้น จนกระทั่งมาเรียนโค้ชบอกว่าจริงๆแล้วกิจกรรมเนี้ยคือสำคัญมากนะ เป็นกิจกรรมที่เอาไว้เล่นสนุกกันระหว่างคนรัก สามีภรรยาเท่านั้นถึงจะเล่นกันได้ เพื่อนเล่นกันไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้รับจากภรรยาหรือไม่ได้รับจากคนรัก เขาก็อาจจะไปหาจากที่อื่น ซึ่งตรงนี้แอมไม่ได้บอกว่าใครผิดถูกเนาะ เพียงแต่ว่าเป็นภาษารักที่ฝ่ายหนึ่งต้องการแล้วถ้าเขาไม่ได้รับ เขาก็อาจจะรู้สึกได้ว่าอีกฝ่ายไม่ได้รักเขานะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ก็อยากให้แม่ถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านไหนที่แบบมีลูกเล็กเนาะ ก็อาจจะลองเปลี่ยน mindset ดูนะคะว่าตรงเนี้ยเขาเป็นกิจกรรมเอาไว้เล่นสนุกกันนะคะ บางทีคุณแม่อาจจะลองหากิมมิคอย่างเช่นลองมีชุดมีของเล่นอะไรประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ต้องการคำปรึกษาส่วนตัวก็ทักมาหาแอมด้านบนได้นะคะ อยากให้ คู่รักทุกคนโดยเฉพาะครอบครัวที่แต่งงานมีลูกแล้วอะค่ะ มีความสัมพันธ์ที่ดีเพื่อที่จะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นค่ะ ภาษารักข้อที่สี่ค่ะ คือการให้ของขวัญนะคะ ชัดเจนเลยก็คือการซื้อของขวัญให้ ซึ่งตรงนี้อาจจะไม่ใช่ของขวัญที่มีราคาแพงอะไร แต่มันเวลาที่ได้รับแล้วอะค่ะ อีกฝ่ายที่ได้รับจะรู้สึกได้ว่าฝ่ายที่ให้รักตัวเองนะคะ ก็ลองสังเกตดูว่าคนรักของคุณเขามีภาษารักข้อนี้ไหมนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ นั่นก็คือ การใช้เวลาร่วมกันนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นอะไรที่สำคัญมากคือการโฟกัส มีสมาธิอยู่กับคนรักของคุณนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงโทรศัพท์มือถือในช่วงเวลานั้นนะคะ ต่อให้ตัวติดกัน แต่ถ้าเกิดว่าสมาธิของคุณอยู่กับโทรศัพท์ อยู่กับงานนั่งข้างกันก็ตาม ก็ไม่ถือว่าเป็นการใช้เวลาร่วมกันอย่างมีคุณภาพนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะ เวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะ ตอนที่สื่อสารกัน พยายามตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูด ซึ่งการฟังมีหลายระดับนะคะ แต่ว่าจะต้องฟังแล้วจับความรู้สึกหรือสามารถจับได้ว่าคนรักของคุณนะคะ เขาสื่อสารสิ่งเหล่านี้มาเพื่อระบายเฉยๆ หรือว่าเพื่อต้องการให้คุณแก้ปัญหา แอมจะมีปัญหากับลูกบ่อยๆนะคะ เวลาที่อยู่กับลูก ด้วยความที่งานของแอมเป็นงานที่จะต้องแก้ปัญหาให้กับลูกค้า แล้วเวลาลูกเขาพูดปัญหามาค่ะ แอมก็จะแก้ให้เลย คือจริงๆเขาแค่อยากระบายเฉยๆนะคะ อันนี้ในกรณีคุณผู้หญิงคงไม่เท่าไหร่ น่าจะเป็นคุณผู้ชายถ้าได้มาฟังนะคะ ก็ลองนั่งฟังดูแล้วลองดูว่าสิ่งที่คุณผู้หญิงพูดอะค่ะ เหมือนชีวิตเขามีปัญหา บางทีเขาอาจจะแค่ต้องการระบาย อยากให้มีคนตั้งใจรับฟังสิ่งเขาพูด แค่นี้ก็ได้นะคะ ลองดูนะคะว่าคนรักของคุณนะคะ เขามีภาษารักข้อนี้หรือเปล่านะคะ ข้อนี้แอมเอามาจากประสบการณ์ตรงนะคะ ช่วงเวลาที่คนรักของคุณทำตัวไม่น่ารัก มักจะเป็นช่วงเวลาที่เขาต้องการความรักจากคุณมากที่สุดค่ะ ลองสังเกตจากตัวเองดูก็ได้นะคะ เวลาที่คุณไม่สบายค่ะ คุณจะทำตัวไม่น่ารักใช่ไหมคะ ต้องการการอ้อน ต้องการคนเอาใจ หรือเวลาที่คุณเครียดมีปัญหาคุณเองก็อาจจะรู้สึกไม่อยากพูดกับใครนะคะ หรือเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความรักจากคนรักของคุณ คุณก็อาจจะแสดงปฏิกิริยาอะไรที่ไม่น่ารักออกไป นั่นแหละค่ะ อย่างที่บอกว่าคลิปนี้แอมขอเป็นคนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่คนรักของคุณหรือคุณรู้สึกว่าความรักของคุณลดลงนะคะ ให้คุณแสดงออกถึงความรักให้มากกว่าปกตินะคะ เมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณให้ความรักกับคนรัก มากพอจนถังความรักของเขาเต็มนะคะ เมื่อนั้นค่ะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณที่เคยดูจืดจางก็จะกลับมาสดใสเบิกบาน รักกันมากกว่าเดิมก็ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ